สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนการเข้าทำประวัติในระบบ SEIS นะคะ ของกองการเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงนะคะ ต้องเข้าทำทุกคนนะคะ มาเริ่มกันที่จะต้องติดตั้งนะคะ Application ThaiD นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยที่ Play Store หรือว่า App Store นะคะ ต้องดาวน์โหลดมาติดตั้งลงในโทรศัพท์มือถือของทุกคนนะคะ แล้วก็ดำเนินการลงทะเบียนนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ต้องใช้บัตรประชาชนด้วยนะคะ ก็ลงทะเบียนกันให้เรียบร้อยแล้วก็เข้าใช้งานให้ได้ก่อนนะคะ ต้องลงทุกคนนะคะ ThaiD นะคะ เมื่อลงทะเบียน ThaiD เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานะคะเข้าระบบ SEIS โดยเข้าผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คือให้เข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ใส่ URL นะคะ seis.ocsc.go.th นะคะ เข้าเว็บไซต์นี้ในคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็กรอกเลขประจำตัวประชาชนนะคะ 13 หลัก เสร็จแล้วนะคะ ให้กดที่เข้าสู่ระบบโดยใช้ ThaiD นะคะ ให้ใช้ กดที่ตัว ThaiD นะคะ ไม่ต้องกดเข้าสู่ระบบข้างบนนะ ให้มาคลิกที่ตรง ThaiD นะคะ เพื่อเข้าระบบนะ เสร็จแล้วหน้าจอจะขึ้นมานะคะ เป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์จะขึ้นเป็น QR code ขึ้นมานะคะ ให้เรานะคะเปิด Application ThaiD นะคะขึ้นมาแล้วกดสแกน QR code กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะคะ พอสแกนเสร็จแล้ว หน้าจอนะคะก็จะเด้งขึ้นมานะคะว่าให้ระบุอีเมลนะคะ ให้ระบุอีเมล ซึ่งการใส่อีเมลตัวนี้ขอให้ระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปแก้ไขอีเมลให้ไม่ได้นะคะ ถ้าเจ้าตัวกรอกผิด หรือกรอกไปแล้วเข้าอีเมลไม่ได้นะคะ อีเมลต้องเป็นอีเมลที่ใช้งานได้จริงนะคะ เพราะว่าจะต้องมีการยืนยันตัวตน โดยใช้อีเมลด้วยนะคะ ต้องเป็นอีเมลที่ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็กรอกให้เหมือนกันทั้ง2บรรทัดนะคะ แล้วก็กดบันทึกนะคะ ค่ะ เมื่อกดบันทึกเสร็จแล้วปุ๊บ ก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ ทีนี้ถ้า คนที่ยังไม่เคยเข้าใช้งานเลยนะคะ อาจจะมีหน้าจอนี้ขึ้นมาว่าให้กดรับทราบนะคะ นโยบายของสำนักงานกพ.นะคะ ว่าระบบนี้มีไว้ทำอะไรนะคะ จัดเก็บข้อมูลเพื่อเอาไปทำอะไรอะไรแบบนี้นะคะ ก็กดรับทราบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มาที่ขั้นตอนแรกค่ะ ขั้นตอนรายงานตัวนะคะ ด้วย ThaiD นะคะ ทุกคนต้องรายงานตัว คือเข้าระบบก็ยืนยันตัวตนไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ เข้ามาหน้าแรกแล้วเนี่ย เราก็ต้องรายงานตัวก่อนอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้คลิกที่ยังไม่ได้รายงานตัวนะคะ ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนด้วย ThaiD ให้คลิกปุ่มนี้เข้าไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มันจะโชว์ขึ้นว่าให้กดรายงานตัวด้วย ThaiID ให้กดปุ่มสีเขียวด้านขวา นะคะ ให้กดเลย กดเสร็จแล้วก็จะขึ้น QR code ขึ้นมาให้สแกนอีกแล้วนะคะ ก็เปิดมือถือขึ้นมาเข้า Application ThaiD นะคะ แล้วก็สแกน QR code นะคะ เมื่อสแกน QR code ยืนยันตัวตนเสร็จแล้ว รายงานตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็สถานะตรงนี้นะคะ จะเปลี่ยนจาก ไม่ได้รายงานตัวนะคะ เปลี่ยนเป็นรอยืนยันนะคะ รอยืนยันนะ ทีนี้ พอเรารายงานตัวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้เรานะคะกรอกประวัติ ตนเองนะคะ ตามแท็บด้านบนนี้เลย แท็บจะมีเนี่ยทะเบียนประวัติ ครอบครัว ประวัติการศึกษา ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพที่อยู่ภาพถ่ายลายเซ็น แล้วก็ความพิการ ตัวนี้ต้องกรอกให้ครบทุกแท็บเลยนะคะ กรอกจนกว่าจะไม่มีแจ้งเตือนสีแดง ตามนี้นะคะ คือถ้าเรายังกรอกอะไรไม่ครบ แจ้งเตือนสีแดงตรงนี้จะยังขึ้นอยู่นะคะ ให้เรากรอกให้ครบนะคะ มาที่แท็บแรกนะคะ ครอบครัวนะคะ ให้กด ตรงนี้ก่อนเลย มีบุตรหรือไม่มีบุตร มีคู่สมรสหรือไม่มีคู่สมรสนะคะ ตัวนี้ให้ติ๊กไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วกดคลิกเพื่อเพิ่มข้อมูลนะคะ เพิ่มข้อมูลนะคะ คนแรกนะคะ บิดานะคะ ก็คลิกนะคะ บิดามีชีวิตไหมนะคะ หรือว่าสาบสูญหรือว่าไม่ทราบ หรือว่าเสียชีวิตก็คลิกให้ด้วยนะคะ คำนำหน้านะคะ ใส่ชื่อ ใส่นามสกุลบิดานะคะ ใส่เลขประจำตัวประชาชน แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิด นะคะ แล้วก็ให้เลื่อนลงมานะคะ ก็จะเป็น ให้คลิกนะคะ ตามกรณีของบิดาของเรานะคะ ว่าบิดาเราจดทะเบียนกับมารดาหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นรับรองบุตรนะคะ หรือว่า ไม่ระบุ อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้ามีเอกสารนะคะ ถ้ามีเอกสารก็ใส่ให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ เป็นทะเบียนสมรสหรือทะเบียนหย่าหรือใบมรณบัตรนะคะ ก็ใส่เลขที่เอกสารให้เจ้าหน้าที่ด้วย เสร็จแล้วกดที่เพิ่มข้อมูลได้เลยนะคะ พอเราเพิ่มไปแล้วนะคะ ก็จะขึ้นแท็บบิดาขึ้นมา1แท็บนะคะ ให้เราคลิกเพื่อเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่าเราต้องใส่ให้ครบนะคะ คลิกเพื่อเพิ่มคนที่2ก็จะเป็นมารดานะคะ มารดาก็กรอกลักษณะเดียวกันนะคะ คล้ายๆกัน นะคะ ของมารดาเนี่ยตรง เป็นมารดาโดยสายเลือดนะคะ ข้อ 12เนี่ยก็คือ มารดาเนี่ยจะเป็นโดยสายเลือดอยู่แล้วนะคะ ให้เราใส่ สูติบัตรหรือว่าทะเบียนบ้านของตัวเราเองนะคะ เพราะเราเป็นลูกนะคะ ให้ใส่หลักฐานก็คือทะเบียนบ้านเราเองหรือสูติบัตรของเรานะคะ รายละเอียดตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วกดที่เพิ่มข้อมูลได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ใครมีคู่สมรสก็กรอกให้ด้วยนะคะ คู่สมรส นะคะ มีชีวิตเสียชีวิตแล้วหรือยังนะคะ คลิกให้ด้วยนะคะ แล้วก็ กรอกข้อมูลตามทะเบียนสมรสเลย คู่สมรสที่กรอกตรงนี้ค่ะ ขอให้เป็นคู่สมรสตามกฎหมายนะคะ ก็คือได้จดทะเบียนสมรสหรือ จดทะเบียน ทะเบียนสมรส แล้วก็ถ้าสมมติว่ามีทะเบียนหย่า แล้วก็กรอกให้ด้วยนะคะ หรือสมรสแล้วแต่ว่าเสียชีวิตแล้วก็ใส่มรณบัตรนะคะ ทีนี้มาต่อที่ของบุตรนะคะ ถ้าใครมีบุตรก็ใส่ให้ด้วย ใส่ให้ครบทุกคนนะคะ บุตรก็ใส่ให้ครบทุกคน ต้องเป็นบุตรที่ ตามกฎหมายนะคะ ก็คือมีทะเบียนสมรสหรือรับรองบุตรนะคะ เป็นบุตรที่ไม่ได้จดทะเบียน ไม่ได้รับรองบุตร ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่เฉพาะบุตรตามกฎหมายนะคะ ทีนี้มาถึงแท็บการศึกษานะคะ แท็บการศึกษาเนี่ย ให้เราใส่ตั้งแต่ประถม 6 นะคะ ประถม 6 ให้เลือกใส่ข้อมูลตามที่เจ้าหน้าที่เขียนเอาไว้ให้เลยนะคะ ก็คือประกาศนียบัตรป .6 นะคะ ในช่องวุฒิการศึกษาให้เลือกใส่ตามนี้เลยนะ ประกาศนียบัตรป .6 คือถ้าสมมติว่าเราไป search เนี่ย มันก็อาจจะขึ้นมาหลายๆแท็บหลายๆตัวเลือก ให้เราเลือกตัวเลือกที่สะกดถูกต้องนะคะ ก็คือประกาศนียบัตรป .6 แค่นี้เลยนะคะ โรงเรียนอะไรก็ใส่ไปนะคะ สถานที่ตั้งให้ใส่ อำเภอตำบลจังหวัดนะคะ เขตแขวงจังหวัดนะคะ แล้วก็วันที่เริ่มการศึกษากับวันที่จบการศึกษาเนี่ย ส่วนใหญ่ประถม นะคะ มัธยมนะคะ เราจะ อยู่ที่ประมาณวันที่เริ่มก็จะประมาณพฤษภานะคะ ปีอะไรก็ว่าไป ส่วนจบก็จะประมาณมีนาปีอะไรก็ว่าไปนะคะ ให้ใส่ตามนี้ได้เลยนะคะ เปลี่ยนปีให้ตรงกับ เรากับตัวเรานะคะ แล้วเพราะว่าวุฒิป .6 ม .3 ม .6 วุฒิที่เป็นวุฒิก่อนที่เราจะจบวุฒิบรรจุอะค่ะ เราไม่ต้องแนบไฟล์นะคะ เราไม่ต้องแนบไฟล์นะ ก็คือให้กรอกข้อมูลแค่นี้ได้เลย แล้วก็กดเพิ่มข้อมูลนะคะ เราก็กดเพิ่มข้อมูลไปนะคะป .6 ม .3 ม .6 หรือบางคนไม่ได้เรียนม .6 บางคนเรียนปวช ก็ใส่เป็นประกาศนียบัตรวิชาชีพนะคะ นี่นะ แล้ว3อันเนี้ยเราไม่ต้องแนบไฟล์นะคะ เราไม่ต้องแนบไฟล์นะ เราจะมาแนบไฟล์ในวุฒิบรรจุนะคะ เราคลิกเพิ่มอันที่4เข้าไปนะคะ จะเป็นวุฒิบรรจุและวุฒิที่เราใช้บรรจุนะคะ วุฒิที่ใช้บรรจุเนี่ยพี่ขอให้แนบไฟล์ทุกคนนะคะ แนบทรานสคริปต์กับสำเนาปริญญาบัตรนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ปริญญาบัตรนะคะ ก็แนบเฉพาะทรานสคริปต์กับหนังสือรับรองมาก่อนก็ได้ แล้วถ้าในอนาคตน้องได้แล้วได้ปริญญาบัตรแล้ว น้องค่อยเข้าระบบนี้มาเพื่อแนบเพิ่มเติมเองได้นะคะ แต่ว่าเบื้องต้นถ้าใครมีก็แนบเลยจะได้ไม่ลืมนะคะ วุฒิการศึกษานะคะ อันนี้คือ ถ้าสมมติว่าเป็นแท่งวิชาการก็จะเป็นปริญญานะคะ ถ้าเป็นแท่งทั่วไปก็จะเป็นปวส นะคะ ก็ เขียนให้ถูกนะคะ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง นะคะ หรือว่า นิติศาสตร์บัณฑิต ที่ขอเป็นชื่อวุฒิเต็มนะคะ ไม่ย่อนะคะ วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต อะไรแบบนี้ค่ะ ขอเป็นชื่อวุฒิเต็มไม่ย่อนะ แล้วก็วันที่เริ่มการศึกษากับวันที่สำเร็จการศึกษาพี่ขอให้ลงตามจริงนะคะ ตามเอกสารที่เราแนบไฟล์มา ก็คือตามทรานสคริปต์เรา ในทรานสคริปต์เราเนี่ยมันจะมีบอกเลยว่าเราเข้าเรียนเมื่อไหร่ เราจบเมื่อไหร่นะคะ ขอให้เป็นวันที่ตามในทรานสคริปต์เลย นะคะ ตัวนี้นะ ระวังด้วยนะคะ เรื่อง การแบบ search ชื่อวุฒิชื่ออะไรมาใส่ ขอให้ดูการสะกดคำดีๆนะคะ เพราะว่าสมมุติว่าเราพิมพ์แค่ วิศวกรรมศาสตร์ บางทีเขาอาจจะมีแบบขึ้นมาให้เราเลือกว่ามันอาจจะสะกดผิดอะค่ะ แล้วเราไปเลือกอันที่มันสะกดผิดมาอย่างเงี้ย เราก็ต้องมารอแก้กันทีหลัง ซึ่งก็เรื่องจะยาวอีกนะคะ เพราะนั้นให้ดูการสะกดคำดีๆนะ นิติศาสตร์บัณฑิตอย่างเงี้ย ก็ไม่มีการันเห็นไหมคะ ก็เราให้เราดูดีๆนะ แล้วก็สาขาวิชาเอกนะคะ สาขาวิชาเอกถ้าเรามีให้ใส่ให้พี่ด้วยนะคะ เช่น สมมุติว่าเราบรรจุวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกเราก็จะเป็น วิศวกรรมโยธาแบบนี้นะคะ ก็คือขอให้เขียนเต็มไม่เขียนย่อนะคะ ขอเป็น wording เต็มๆนะ ทีนี้พอเราคีย์ครบหมดแล้วจนถึงวุฒิบรรจุนะคะ จนถึงวุฒิบรรจุเลย ให้เราติ๊กกลมๆนะคะ ที่ช่องวุฒิบรรจุวุฒิในตำแหน่งปัจจุบันวุฒิสูงสุดให้ติ๊กหมดเลยทั้ง3ช่องนี้ให้ด้วยนะคะ ให้ติ๊กตามรูปภาพเลยนะ ใครที่บรรจุป.โท ป.เอกนะคะ ก็ลงให้ถึงวุฒิที่เราบรรจุได้เลยนะคะ อย่าลืมแนบไฟล์ให้พี่ด้วยนะคะ ทีนี้มาในส่วนของ ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะคะ อันนี้แนบเฉพาะตำแหน่งวิศวกรนะคะ แนบเฉพาะตำแหน่งวิศวกรนะคะ ก็ถ้าไม่มีก็ติ๊กว่าไม่มี ถ้าใครมีก็ อ๋อวิศวกรต้องมีทุกคนนะคะ ส่วนถ้าสมมติว่าเป็นนายช่างก็ติ๊กไม่มีไปนะคะ ก็คลิกเพื่อเพิ่มข้อมูลนะคะ แล้วก็แนบไฟล์ใบกวที่เป็นสำเนาที่ชัดเจนให้พี่ด้วยนะคะ ให้พี่มองเห็นนะคะว่าวันหมดอายุเมื่อไหร่นะคะสยเลขที่เท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ขอให้ชัดเจนนิดนึงนะคะสำเนาที่จะแนบนะ แล้วก็ระบุให้ด้วยนะคะ สาขานะคะ เลขที่ใบอนุญาต วันที่ออก วันที่หมดอายุนะคะ แล้วก็กดเพิ่มข้อมูลนะคะใบกว โอเค ทีนี้มาแท็บที่อยู่ค่ะ แท็บที่อยู่เนี่ยกพ.บังคับให้เรานะคะ กรอกเป็น2ที่อยู่ 2 แท็บ ก็คือจะเป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน 1 อัน กับที่อยู่ปัจจุบัน 1 อันนะคะ ทีนี้พอเราคลิกเข้ามาเนี่ยให้เรากรอกที่อยู่ตามทะเบียนบ้านก่อนทำตามทะเบียนบ้านเนอะเราก็แนบไฟล์ทะเบียนบ้านของเราเองเข้าไปด้วยนะคะ เป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเรานะคะ แล้วก็ กรอกข้อมูลนะคะให้เรียบร้อยนะคะ อันไหนที่เขามีหัวให้แล้วเช่นอย่างซอยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติมีซอย เราก็ไม่จำเป็นต้องเขียนคำว่าซอยลงไปในช่องแล้วนะ สมมุติว่าเราอยู่ซอย 29 นะ เราก็ใส่เลข 29 เข้าไปในช่องซอยได้เลย ไม่ต้องเขียนซ้ำว่าซอย 29 นะ ให้ใส่ว่า 29 เฉยๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้ามันจะไปขึ้นที่หน้ากพ.7เนี่ย มันจะขึ้นว่าซอยซอย 29 นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่คำว่าซอยอีกนะคะ ถนนก็เหมือนกันนะ ไม่ต้องใส่คำว่าถนนแล้ว ถนนอะไรก็ใส่ไปเลย ชื่อถนนไปเลยนะคะ ไม่ต้องใส่คำว่าถนนแล้วนะคะ โอเค แล้วก็กดเพิ่มข้อมูลได้เลย แล้วก็ ที่อยู่ปัจจุบันนะคะ ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย ให้เราถ้าสมมุติว่าเรามีทะเบียนบ้านที่เป็นที่อยู่ปัจจุบัน ก็แนบไฟล์ทะเบียนบ้านที่อยู่ปัจจุบัน แต่ถ้าใครไม่มีอยู่หอพักหรืออยู่บ้านพักนะคะ ให้ใช้การแคป Google Map แนบแทน นะคะ ได้เลยนะคะ อันนี้ไม่น่าจะงง โอเค เราก็จะได้มาเป็นแท็บตามทะเบียนบ้านกับแท็บที่อยู่ปัจจุบัน 2 แท็บนะคะ มีแนบไฟล์เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือเรียบร้อย ทีนี้ภาพถ่ายลายเซ็น ภาพถ่ายเนี่ย เราจะต้องแนบเป็น รูปถ่ายชุดปกติขาวนะคะ รูปถ่ายชุดปกติขาว โดยที่เราจะต้องมาถ่ายรูปที่ร้านใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอารูปเนี่ยมา พี่ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ไฟล์ไหม ถ้าให้ไฟล์เราก็เอารูปถ่ายที่เราอัดมาเนี่ยแหละค่ะ เอามือถือมาถ่ายเนาะ แต่ว่าก็วางให้มันดีๆ ไม่ใช่ว่าสะท้อนไม่เห็นหน้าเราอะไรเงี้ยนะ ก็ดูแสงดีๆนะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราใช้มือถือถ่ายใช่ไหมคะ พี่รบกวนให้ crop ภาพให้เรียบร้อยนะคะ crop ภาพให้เรียบร้อยเหลือเฉพาะภาพที่เป็นหน้าเรากับชุดแล้วก็พื้นสีฟ้านะคะ เพราะบางคนนะคะมี เซลฟี่มาเลยอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้นะคะ แล้วก็หรือว่าวางอยู่บนโต๊ะแล้วถ่ายมาทั้งโต๊ะแล้วก็แนบไฟล์ไปทั้งโต๊ะอย่างเงี้ยมันก็ ไม่สวยงามนะคะ ไม่ถูกต้องนะ ก็ให้ crop ภาพให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะแนบไฟล์เข้าไปนะคะ แล้วก็ติ๊กด้วยว่าแสดงเป็นภาพประจำตัวนะคะ มันก็จะขึ้นที่หน้ากพ.7ของเราเป็นรูปของเรานะคะ แล้วก็กดเพิ่มข้อมูล ทีนี้ความพิการนะคะ ความพิการก็ให้ติ๊กว่าปกติ นะคะ ส่วนใครที่มีความพิการ ส่วนตัวอื่นๆนะคะ ลองทักมาถามพี่ก่อนนะคะว่า เราเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ว่าเราสงสัยในหัวข้อนี้เราจะเขียนว่ายังไงนะคะ ก็ทักพี่มาส่วนตัวได้ แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นๆนะคะ ไม่ได้ พิการอะไรก็ติ๊กปกติไปนะคะ ทีนี้พอเรา คีย์ข้อมูลเนี่ยทุกแถบหมดแล้วนะคะ ต้องครบนะคะ ต้องครบทุกแถบหมดแล้ว มันก็จะไม่มีตัวหนังสือแดงๆขึ้นมาแล้วว่า ให้เติมอะไรอะค่ะ ก็คือมันจะเป็นเปล่าๆแบบเนี้ย เสร็จแล้วมันจะมีปุ่มนะคะ ปุ่มแจ้งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบขึ้นมา ปุ่มแจ้งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบขึ้นมาตัวเนี้ย ก่อนที่จะกดนะคะ ก่อนที่จะกดพี่รบกวนนะคะ ให้น้องตรวจสอบทุกแท็บที่น้อง ได้คีย์เอาไว้ว่ามีการสะกดคำถูกต้องไหมนะคะ สะกดคำชื่อคุณพ่อคุณแม่ถูกไหม เลขบัตรถูกไหมนะคะ ชื่อ โรงเรียนของเราถูกไหม ชื่อมหาลัยเราสะกดถูกไหม วุฒิสะกดถูกไหม เพราะว่าถ้าน้องกดแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ย พี่ จะต้องมาตรวจสอบแล้วก็กดกลับมาให้น้องอีกทีนึง ซึ่งถ้าสมมติน้องกรอกผิด ถ้าพี่กดรับข้อมูลมาแล้วเนี่ย น้องจะเข้าไปแก้ไม่ได้นะคะ ต้องรอให้พี่กดกลับมาอีก ซึ่งมันกดกลับไปกลับมา มันก็จะงงๆนะคะ ก็เลยว่า ให้ตรวจสอบให้ถูกต้องก่อนที่จะกดแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ เพราะว่าถ้ามีผิดนิดนึงแบบไม้ไต่คู้เป็นไม้โท หรือว่า จุดหายอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็ขอให้ถูกต้องทุกตัวอักษรเลยนะคะ ตรวจสอบนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นข้อมูลกพ.7ที่เราจะต้องติดตัวเราไปตลอด นะคะ อยู่กับเราตลอดไปนะคะ ทั้งชีวิตราชการนะคะ ขอให้ใส่ใจนะคะ ในการกรอกข้อมูลของตัวเองนะ มันไม่ได้ยากนะคะ ขอแค่ใส่ใจนะคะ ถ้าใครตรวจสอบหมดแล้วถูกต้องหมดแล้วนะคะ ให้กดแจ้งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบได้เลยนะคะ ทีนี้กดแจ้งพี่มาแล้ว กดแจ้งพี่มาแล้วก็ขอให้รอก่อนนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราบรรจุล็อตใหญ่เนี่ย บางทีเจ้าหน้าที่จะต้องกด1ต่อ1เพราะฉะนั้นมันจะต้องใช้เวลาในการกดค่อนข้างนาน กดตรวจสอบอะค่ะ กดยืนยันนะ เพราะฉะนั้นกดมาแล้ว ไม่ต้องกดซ้ำๆหลายๆครั้งนะคะ เพราะว่าเมลมันก็จะเด้งรัวๆนะคะ เดี๋ยวเมลเต็มนะ ก็กดครั้งเดียวพอนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เห็นแล้วแหละว่ากดมา ทีนี้ก็ต้องรอก่อน เพราะว่าบางทีเจ้าหน้าที่ติดงานอื่น ยังไม่ได้กดให้เราหรือว่า คนมันเยอะนะคะคนเป็นร้อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เจ้าหน้าที่ก็จะต้องไล่กดไปทีละคนทีละคน หรือบางทีระบบช้าระบบล่มนะคะ เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้เข้าไปทำให้ก็ขอให้รอก่อนนะคะ รอจนกว่าที่เจ้าหน้าที่จะมีอีเมลตัวเนี้ยส่งกลับไปที่เรา เพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกว่าอีเมลที่เรากรอกนะคะ ต้องเข้าใช้งานได้นะ ต้องเข้าใช้งานได้จริง แล้วก็ หมั่นตรวจสอบเมลด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่า น้องกดแจ้งเจ้าหน้าที่มาแล้วแล้วน้องได้รับอีเมลตัวเนี้ยได้รับอีเมลตัวนี้แล้วแสดงว่าพี่กดรับให้แล้วนะคะ ทีนี้พอน้องได้รับอีเมลแล้วน้องทำไงต่อ น้องกลับเข้ามาที่ระบบ SEIS อีกครั้งหนึ่งนะคะ มันจะโชว์หน้านี้ มันจะโชว์หน้ารับรองข้อมูลนะคะ ให้น้องตรวจสอบความถูกต้องนะคะ โดยเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาดูเอกสารของเราเองนะคะ เลื่อนลงมา มันก็จะมี ที่น้องกรอกไปนั่นแหละค่ะ เป็นพวกข้อมูลประวัติของที่น้องกรอกนั่นแหละ เสร็จแล้วถ้าถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ถูกต้องเรียบร้อยแล้วทำยังไง ให้น้องติ๊กที่ขอรับรองนะคะ ให้ติ๊กที่ขอรับรอง ว่าข้อมูลที่ข้าพเจ้ากรอกเป็นความจริงทุกประการนะคะ ให้น้องติ๊กถูก เสร็จแล้วนะคะ เตรียมมือถือเอาไว้ เตรียมมือถือเปิด Application ThaiD ไว้นะคะ แล้วกดลงชื่อนะคะ กดลงชื่อนะ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้น QR code ขึ้นมาให้เราสแกนอีกทีหนึ่งนะ แล้วเราก็เอามือถือที่เราเปิด ThaiD เนี่ยสแกนที่ ThaiD เอ้ยสแกนที่ QR code นะคะที่หน้าจอ เราก็จะรอมันหมุนแป๊บหนึ่งนะ พอเราสแกนเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะเด้งกลับมาหน้าเดิม ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะขึ้นชื่อเรานะคะ จะขึ้นชื่อเจ้าของประวัติเนี่ยสองบรรทัด ถ้าน้องสแกนสำเร็จนะ มันจะขึ้นชื่อน้องสองบรรทัด แล้วก็ลงวันที่ที่น้องสแกนนะคะ มันจะขึ้นแบบเนี้ย แสดงว่าโอเคแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ นะคะ การจัดทำ SEIS นะคะ แล้วก็พี่ฝากไว้สุดท้ายก็คือ ในการเรียน e-learning นะคะ ต้องรอต้องน้องน้องต้องรอให้น้องจัดทำประวัติตรงเนี้ยเสร็จสิ้น แบบนี้แล้วเสร็จสิ้นถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว น้องถึงจะค่อยไปเข้าเรียน e-learning นะ เพราะว่าบางคนพอไปเข้าเรียน e-learning แล้วเหมือนกดซิงข้อมูลแล้ว วันที่บรรจุหรือตำแหน่งมันไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าระบบ SE เนี่ยยังทำไม่เสร็จ นะคะ ก็ต้องรอให้ทำ SEIS ตัวนี้เสร็จก่อนแล้วถึงจะไปเรียน e-learning ได้นะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ